นี่มาครับ จังหวะเฟอร์ดินานด์แย่งโหม่งไปก่อนครับ มีสกิล AF เนาะ Aerial Force แล้วก็นี่เข้าปะทะไปมี Fortress ด้วย FT นะผมเรียกแบบนี้แล้วก็ความแข็งมีอะเข้ามาแล้วก็ขอสัก 5 ไลค์แล้วกันนะครับ รีวิว นานทีรีวิวริโอเฟอร์ดินานด์ส่วนสูง 196 29 ปี ถนัดเท้าขวาเลยในเกมนี้1-1 นะ สไตล์บิวอัพครับ ใครที่ได้ก็น่าจะด้วยความชอบด้วยอะไรด้วยนะ ไปดูกันก่อนเลย 55 เกมที่เล่นมา ประมาณนี้ 4 8 8 13 ก็ลดเกมรับไป2 point นะครับ ไปเพิ่มพวกความเร็วคือผมสายความเร็วไง ใช้โค้ชอินซากิด้วย ได้ 106 ประมาณนี้นะ เกมรับเนี่ย speed ก็เดี๋ยวยังไม่ลง boost มา ขอบคุณติดตามด้วยนะครับ ใครฟังนานทีรีวิวคลิปก่อนนู้นเวนรูนี่ คลิปนี้ริโอเฟอร์ดินานด์ boost shutdown ก็ได้เกมรับ 3 อย่างแล้วก็ speed นี่แหละ มันชอบตรงนี้ boost basic จัดๆเลย shutdown นะครับ มาดูค่าพลังดีกว่า คืออย่างน้อยอันนี้ก็น้อยนะ heading 86 เนี่ย แต่ต้องเสริมด้วยสกิล เดี๋ยวค่อยไปดูสกิลที่เสริมเนาะ เกมรับ 100เงี้ย เข้าปะทะแย่งบอล 97 ดุดัน 96 เนาะ แล้วก็ช่วย 99 ประมาณนี้ครับ พวกเกมรับไม่แย่นะเว้ยสำหรับตัวบิว ความไวก็ 91 ออกตัวเนี่ย 80 จริง อันนี้ก็ถือว่าเขียวก็ไม่แย่นะ เน้นวิ่งไง มันอยู่ที่จังหวะมากกว่าว่ะ กองหน้ามันง่ายๆครับ แข็งแกร่ง 93 เงี้ย กระโดด 91 แล้วก็ใช้เท้า 11 นะ มีเดียมเองเท้าซ้าย ระดับกลางอ่ะ ถ้าในแอปก็ 11 นะเรลลี่อะไรเนี่ย นี่ก็เม็ดครับ สกิลเนี่ย ให้มาโอเคอยู่นะ ติดมา 2 สกิลพิเศษเนาะ AF กับ FT เนาะ ผมเรียกชื่อย่อนะ มี low lofted เนี่ยเปิดพุ่ง ใครชอบมี man mark นะ interception เข้าปะทะแย่งบอลนะ มี blocker มี aerial เนาะแย่งโหม่ง มี sliding tackle นะครับ กัปตัน fighting แล้วก็สกิลที่เพิ่มเนี่ยผมว่าจะใส่พวก one touch อะไรได้นะ toe passing เนี่ยผมใส่แค่ heading กับ acrobatic clear นี่แหละ แค่นี้ผมว่าก็โอเคละสำหรับริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ เนี่ยชุดหลักเลยเล่นไป 55 เกมก็นานทีรีวิวไง ลองใช้ก่อน ถามว่าเต็ม 10 ไหมผมว่ามีตัวที่ดีกว่านี้นะสำหรับผมนะ ผมคิดว่าอย่างเช่นโบนุชชี่ที่ผมเล่นมาก่อน หรือว่าแฟรงค์ไรการ์ดวิลเลียมซาลิบาอะไรพวกเนี้ยหรือแม้แต่เวอร์จิลฟันไดเมื่อก่อนผมว่าก็ยังโอเค แบบอาจจะไม่ได้แบบ top ที่สุดนะผมว่าแต่ก็อยู่ในระดับ 1 ใน 5 หรือ 1 ใน 3 ประมาณเนี้ยนะ ผมว่าสำหรับสายเติมนะ เพราะว่าตัวบิวก็มีเยอะแยะครับ ใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้มาดูไฮไลท์ดีกว่า คือช็อตพลาดก็มีนะครับช็อตดีก็มีมันแล้วแต่จังหวะเนี่ยคือถ้าบังคับพลาดก็หลุดได้เหมือนกันนะ เป็นตัวบิวผมก็ยืนคู่เนสตาก็ทั้งคู่เนี่ย คือเติมเอาพูดง่ายๆนะ คือสายเติมไง ว่าจะกลับมานำคลิปรีวิวก็ย้ำอีกทีนึงฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยแล้วกัน คลิปก่อนนู้นลงรูนี่ไปนะครับ แล้วก็มาต่อเฟอร์ดินานด์เนี่ย ผมว่ามันอยู่ที่จังหวะด้วยยิ่งคนเล่นเก่งอ่ะ ผมว่าตัวไหนก็เก่งเว้ย ด้วยค่าพลังที่ไม่แย่เลยเกมรับมาเป็นร้อย วิ่งได้ 90 อีกใช่ปะ คือแต่งได้เยอะเงี้ยอย่างเงี้ยลูกยิงโดนก็มี โดนบุกทั้งเกมก็มีถ้าเจอคนช่ำๆมาถูกปะล่ะ บางเกมแทบไม่มีบทบาทก็มี เพราะว่าเราบุกเขาทั้งเกมอ่ะ มันอยู่ที่จังหวะเนี่ยจังหวะนี้เห็นไหมผมไม่ได้บังคับเขาเขาก็ไปคุมเชิงตัวอื่นให้ แต่ก็โดนไปอยู่ที่เราไงช็อตอย่างเงี้ย เราพลาดเองนะครับ แต่บางช็อตนี่ เห็นไหมเขาคู่แข่งเลี้ยงไปหาเราเฉย AI ทำให้เนาะเนี่ย ดักบอลเราแค่แบบสวิตช์ตัวไป กดแย่งบอลเล็กน้อย กดบังคับตัวน่ะ
Wide position.
ผมว่าไม่แย่แต่ ก็แล้วแต่บางคนอัพหลายสูตรนะ แต่ผมก็เล่นแบบเนี้ย สูตรความเชื่อใจในเรื่องของความเร็วอ่ะ ผมเป็นสายนั้นเว้ย สายนักเตะวิ่งไวอ่ะต้องวิ่งสัก90เนี่ยมันจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะความเชื่อใจในนักเตะคนนั้นน่ะ อารมณ์ประมาณนั้น นี่แล้วแต่จังหวะนะครับ
So the lead now is
คือได้หมดเว้ย นี่มาดิ
tempted to go for another.
ลูกภาคพื้นนะผมว่าลิโอโอเค แต่ถ้าลูกแทงหลุดอะอย่างเงี้ยเนี่ยทำลายจังหวะ คือมันมีอยู่แล้ว ทุกคนเคยเห็นมากตัวแบบ นักเตะแจกบางคนก็เก่งเขาจะมาพลังไม่ได้ว้าวเลยมันอยู่ที่จังหวะคนเล่นด้วย แต่ถ้าชอบอะแนะนำเลยจัดไป เต็ม10เติมเพราะว่าชอบนี่แหละนะครับ ทั้งรูนี่ทั้งริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยชอบมากๆ ยังไงฝากไว้ด้วยเด้อ